คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหม ไฟล์ข้อมูลเปิดไม่ได้ ไฟล์งานถูกลบ เครื่องติดไวรัส ฮาร์ดดิสก์เสีย งานเอกสารสำคัญเปิดไม่ได้ รูปภาพเก่าแก่ที่บันทึกเรื่องราวสำคัญหายไป เจ้านายต้องการงานด่วนแต่เปิดไฟล์ไม่ได้และอื่นๆ จะทำอย่างไร ถ้าข้อมูลสำคัญสูญหายไป ขอแนะนำ Easy Auto Backup โปรแกรมสำรองข้อมูลอัตโนมัติที่ใช้งานง่ายและปลอดภัย คุณสมบัติเด่นของ Easy Auto Backup 1. สำรองข้อมูลอัตโนมัติ ตั้งเวลาสำรองข้อมูลได้ตามต้องการ ไม่ต้องกังวลเรื่องลืม 2. เข้ารหัสไฟล์เพื่อความปลอดภัยมป้องกันการเข้าถึงจากผู้ไม่หวังดี 3. จัดเก็บไฟล์เป็นเวอร์ชัน สามารถย้อนกลับไปดูเวอร์ชันเก่าได้อย่างง่ายได้ 4. รองรับการสำรองข้อมูลหลายรูปแบบ ทั้งไฟล์เดี่ยวโฟลเดอร์ หรือฐานข้อมูล 5. เลือกปลายทางการสำรองได้หลากหลาย เช่น USB Hard Drive เครือข่าย หรือ Google Drive 6. ฟังก์ชันพิเศษ ป้องกัน ransomware ระบบสามารถตัดการเชื่อมต่อฮาร์ดดิสก์อัตโนมัติ หลังสำรองข้อมูลเสร็จ เพื่อลดความเสี่ยงจากไวรัส เรียกค่าไถ่ 7. ระบบกู้คืนข้อมูลที่ง่ายและรวดเร็ว เรียกคืนไฟล์ได้ในไม่กี่คลิก ข้อมูลทั้งหมดก็จะกลับมาดังเดิม ขั้นตอนการใช้งาน Easy Auto Backup แสนง่ายดาย 1. เลือกไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่ต้องการสำรอง 2. กำหนดตำแหน่งจัดเก็บฮาร์ดไดรฟ์ภายใน ฮาร์ดไดรฟ์ภายนอก เซิร์ฟเวอร์ หรือคลาวด์ 3. ตั้งเวลาสำรองข้อมูลอัตโนมัติ ระบบรองรับการตั้งเวลาได้หลากหลาย เช่นทุกนาที ทุกชั่วโมง ทุกวัน ทุกสัปดาห์ หรือทุกเดือน Easy Auto Backup ดีอย่างไร 1. ลดความเสี่ยงในการสูญเสียข้อมูล ป้องกันการโจมตีจากไวรัส ฮาร์ดแวร์เสียหาย และการลบไฟล์ผิดพลาด 2. ประหยัดเวลา ทำงานอัตโนมัติ ไม่ต้องเสียเวลาสำรองเอง 3. ปลอดภัย สูงสุด ข้อมูลไฟล์สำรองจะถูกเข้ารหัส ป้องกันการเข้าถึงจากบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาต 4. เหมาะกับทุกระดับการใช้งาน ใช้ได้ทั้งบุคคลทั่วไป และองค์กร Easy Auto Backup ตัวช่วยสำรองข้อมูลอัตโนมัติที่ง่ายและปลอดภัยที่สุด เพื่อให้คุณมั่นใจว่า ข้อมูลสำคัญจะไม่สูญหาย ดาวน์โหลดวันนี้ปกป้องข้อมูลสำคัญของคุณ ก่อนที่จะสายเกินไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทีมงาน Easy Auto Backup